สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ ทำน้ำพริกกะปินะคะ น้ำพริกกะปิกุ้งฝอยนะคะ กุ้งฝอยดิฉันก็ซื้อร้านจีนมานะคะ มาตากมาต้มแล้วก็มาตากมาทำกุ้งฝอยเองนะคะ ต้มก่อนแล้วก็เอามา ตาก แล้วมีหอม เนี่ย มีหอมกับ กะปิน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลชูรสนะคะ วันนี้ดิฉันเอามาทำอะไร มากินมะยมฝรั่งนะคะ ดกเต็มต้น นี่ค่ะ มะยมฝรั่งนะคะ เห็นไหม เนี่ย มันอยู่ใต้ใบค่ะ เต็มเลย ทำไอ้น้ำพริกกะปิน้ำปลาหวานนะคะ น้ำพริกกะปิน้ำปลาหวานใส่ กินแบบ เราไม่ได้กินมะม่วงนะคะ ลูกมะยม ต้นหักนะ อุ้ย หล่น สุกสุกเอ้ยสดสดจากต้นนะคะ เอาไปดองก็อร่อย กินใส่กะปินะคะอร่อย เต็มเลยอันนี้ ยังน้อยอยู่นะคะ ต้นก็ใหญ่นะคะเนี่ย ทางโน้นก็มีนะคะสองต้นดก กินทีละต้นก่อน <laughs> คิดไปเรื่อยๆสด นี่ ใส่กุ้งแล้วพอดีเลยแล้วก็หอมเนาะ กิน เผ็ด สดจากต้น พวกฝรั่งมันไม่กินนะคะ พวกฝรั่งเอ้ยกินได้ยังไงเปรี้ยว พวกฝรั่งไม่รู้จักของดี ด้วย ทำพริกกะปิอะ ใส่หอมหั่นหอมใส่แล้วโอ้ เหมือนที่เมืองไทยเลย วิตามินซี อร่อยก็มะยมอีก ไม่มีเม็ด จะเอากี่หน่วยก็ได้ ไม่ได้เก็บไปดองกลัวมันวายก่อนนะคะ มันก็ทยอยโตๆ ใส่หอมใส่กุ้งแห้งเนี่ยเข้ากันดีค่ะ มันตั้งขากล้องไม่ได้ เอาหน่วยดีหน่วยดี หน่วยเล็กๆอุ้ยหล่นละ ฉันก็เก็บไปตำนั่นเนี่ย แกง่วง พวกฝรั่งเนี่ย อะไรเปรี้ยวๆไม่กินกินแต่ของหวานๆ บ้านเรา ของเปรี้ยวมีประโยชน์ ล้างลำไส้เราเนาะ ยุงเริ่มมาแล้วตอนเย็นนะคะเนี่ย เอาลูกไหนดี เหนื่อยๆเนาะ แดดร้อนๆเหนื่อยๆเนี่ยกินอันนี้สว่างจ้าเลย อร่อย อร่อยมากกว่ามะยมนะคะเนี่ยมันมีเม็ด กรอบ ใครปากเบี้ยวกินอันนี้ได้นะคะเนี่ย กินวิตามินซีเยอะนะหายปากเบี้ยวเลย <laughs> ปากเบี้ยว กินเยอะได้ เปรี้ยวจัด อร่อย หยุดกินไม่ได้ ไปเก็บผลไม้ก็ห่อไปด้วย ขี้แตกในปาก เปลี่ยนต้นก่อนนะคะ มี ฝั่งโน้นอยู่ ต้นนี้ ดก ดกทุกต้น เผ็ดไม่ไหว ทั้งเผ็ดทั้งอร่อยทั้งเปรี้ยว ต้นนี้ไม่รู้ปลูกที่เมืองไทยมันออกไหมนะ ไม่เห็นมีใครเอาไปปลูกดู มันจะออกดอกช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะ ไม่รู้มันออกไหม กินแก้ผมงอกวิตามินซีน่ะ ชะลอได้นะคะ กินของเปรี้ยวๆ เผ็ด โอ้โหแค่นี้ก่อนนะ โอ้ อีกหน่วยหนึ่งนะ เผ็ด โอเคนะสวัสดีนะคะโอ้เผ็ด